ไฮไฮสวัสดีค่ะทุกคน นอกจากกินอยู่อย่างประหยัดแล้วนะคะ ที่ไหนมีเขาทิ้งของเราก็ดูเลยค่ะว่ามันใช้อะไรได้บ้าง อันนี้ป้าย่าจะเอาไปทำปลูกผักนะคะ เอาไว้ปลูกปีหน้าค่ะ อันนี้ถ้าเราไปซื้อมันก็หลายตังค์อยู่นะคะทุกคนประมาณ 200-300 โครนเลยนะ พี่คนไทยจะขับรถไปส่งให้ค่ะ วันนี้นะคะที่เมืองของป้าย่าอยู่นะคะ จะมีการแข่งจักรยานนะคะ ตอนกลางวันเขาก็จะมีโชว์จักรยานนะคะ ผาดโผนนะ ตอนกลางคืนก็จะมีกลุ่มจักรยานที่เขาปั่นมาจากทางเหนือนะคะ เขาปั่นมาพักที่เมืองป้าย่าค่ะ เขาก็เลยมีการจัดงานนะคะ ดูมีน้องแกะมาโชว์ด้วยค่ะทุกคน น่ารักนะคะ มีทีวีมาถ่ายทอดสดด้วยนะคะป้าย่าก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เจอผู้คนมากมายนะคะ เขาเป็นส่วนตัวมากเลยค่ะ ช่องทีวีชื่อช่อง NRK นะคะ เป็นสถานีทีวีของประเทศนอร์เวย์ค่ะป้าย่าเคยออกทีวีด้วยนะคะทุกคนเกี่ยวกับการเรื่องเก็บเห็ดค่ะไปนั่งเบิ่งเขาซื่อๆดอกจ้ะพี่น้องตอนนั้นก็คิดว่าเจ้าของได้ออกทีวี อันนี้คือถนนคนเดินนะคะ เขามีกิจกรรมกับทุกคน อันนี้กำลังปั้นเลยนะคะ ปั้นเซรามิกค่ะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ พ่อแม่ก็พาลูกๆมาทำค่ะ ก็เหมือนระบายสีบ้านเราอะเนาะ มีกิจกรรมให้เด็กๆค่ะ ถนนคนเดินนี้คือถนนที่ป้าย่ามาขายปอเปี๊ยะนะคะ คิดถึงการขายปอเปี๊ยะเหมือนกันค่ะทุกคน เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทำไมถึงเลิกขายค่ะ วันนี้ป้าย่าทักเด็กผู้หญิงนะคะ รู้จักกันค่ะ น้องเขาสวยน่ารักมากเลยค่ะ นี่หลังจากนั้นก็เอาไปเผานะคะ เขามีการขายด้วยค่ะทุกคน เอามาใส่ส้มตำคือสิแซ่บเนาะจ้า งามงามเป็นธรรมชาติปั้นเองเด้จ้าเนี่ยแบบนี้ จริงๆแล้วป้าย่าเดินมาเอาจักรยานนะคะ ไม่ใช่เดินสิ หลังจากที่พี่แกไปส่งรางไม้แล้วนะคะป้าย่าก็ติดรถมาค่ะ มาเอาจักรยานนะคะ คุณลุงก็ทำปลาอบไว้รอค่ะ เพราะว่าลุงได้ปลามา 2 กิโลค่ะป้าย่าก็เลยไปเก็บบรรยากาศมา อันนี้ป้าย่าเก็บบรรยากาศมาตอนเช้านะคะ ยังไม่มีผู้คนมาเลยค่ะ เมื่อเช้าป้าย่าทำงานแถวนี้นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ดู คนที่นี่เขาจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ เมื่อตอนเย็นน่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนที่ป้าย่ามาเอาจักรยานน่ะเนาะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ อย่างเพื่อนร่วมงานป้าย่าเขาก็บอกว่าพวกเธอไม่ออกมาดูเหรอ ออกทีวีนะ มีทีวีมาถ่ายทอดนะคะ ก็อยากออกมาเหมือนกันนะคะทุกคน
เลยดูค่ะ
แต่ว่าป้าย่าติดภารกิจค่ะ ก็เลยมาไม่ได้ แล้วป้าย่าก็มีดราม่ากับลุงด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าดราม่าอะไร ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเช่นเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen.
นี้